สบายดีพี่น้องสบายดีเป็นจักรสกลนะสบายดีส่องเท่าแม่พี่น้องเป็นพิธีกรเท่าแม่คือเก่ามานี่
สบายดีเจดำ
สบายดีพี่น้อง
เอายังสบายดีอยู่บ่เฮย
เอา บ่สบายดีเห็นได้สะ
เจมึงพร้อมแล้วมาเลยนะ
คนยังพันตายเลยเฮ้ย
อ่ะบ่
อืม
เจหมอเจดำมึงพร้อมแล้วมาเลยนะ
พร้อมแล้ว
ร่างกายมึงพร้อมแล้ว
อืม
ร่าง
เสือมึงเด้
เสือกูกับพร้อมคือกัน
ร่างกายพร้อมแต่ว่าจิตใจนางบ่ทันแฮปปี้ปานใด
คันสิไปตามกฎแม่บอกเท่นไปเปลี่ยนเสือกับสินเด้อมื้อนี้นะ
อืม
ให้นางใส่เสื้ออัน ธรรมดา บ่ต้องขนาดว่าใส่เดี่ยวโซ่นมดอก
อืม สิพาเจ้ออกออก
นี่
ออกหาอยู่หากินมื้อนี้
เจอำมาลายังถอนอัน
ตอนนั้นถอนหนวดจะหนวดจะ
หนวดอยู่
<laughs> เจ้เจ้แสดก
จะเทิดหนวดขึ้น
ออกจากงานแล้วจะหนอดจะหนวดขึ้นบ่
สบายดีพี่น้อง
เบิดมือเนาะสุดมึงเหมือนเฮ้ย
เอออันสบาทแรกเราก็สิไปส่งบัตรเซิน
อืม
สิเมื่อเปลี่ยนได้ขี้ข้านสักหรือว่า
อืมเนาะ
เครื่องสักผ้ากับบ่มี
อืม
ก็สิดูฮะ
ไปหนังสักนี่ไงบ่
อืม ผัวมึงอะไรเฮ้ย
พวกกับยามอยู่หั่นเด้เอ้ยเขาเป็นยาม
เป็นเออพี่น้องผัวเจ๊เนี่ยเป็นยามแล้วจ้า
อืม
กองร้อนพี่น้องกองร้อนกองร้อนคืออะไรเจ๊
ต้องรอนี่ต้องรอ
ยามหมู่บ้านเนี่ยพี่น้อง
ดูรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
คล้ายๆว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
ภาษาไทยก็จะห้องอย่างดอก ยามหมู่บ้านอะไรพี่น้องเอ้ย
ตำรวจบ้านเหรอ
ตำรวจบ้าน
ตัวด้วยอะไรนี่
เด้พี่น้องจับตามึงคู่ใจเจ๊ดำเฮาโผด
โอ้กินแน่หมกม่วง
จูงกันขึ้นจูงกันลงคู่มือพี่น้องเอ้ย
กินแน่หมกม่วงนะฮะ
ป้านี่เมเตะมาขอถามสื่อ
แม่เอาเต้บ่คายบ่เพื่อนขู่ใจนะว่าซะ
อืม เอื้อยเจ้าคายใช่ว่าแต่โอ้มันจะคายห้องหามันเวลาเวียนเจดำมันก็ห้องหาอยู่แหวะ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  โอ้
เวลาเฮาไปเบิ่งกีฬาเฮาก็ผูกไว้ได้พี่น้อง
อืม
อืม
ไปไปเบิ่งไงเฮ้ย
ผูกป้านั่นไม่เฒ่า
เออพังเด้อมันมาใส่ไม่ถามอีแม่เบิ่งแม่ให้มัน ก็สิมื้อนี้ก็มื้อเป็นมื้อสุดท้ายเนาะเฮ้ยแบบว่าบ่มีกีฬาแล้วเนาะ
อืมมือนี้มือจบเลย
อืม
หนักเลย แต่ลาตีกันตึม
กับกล้วย กับกล้วย อืมสิไปนั่นอยู่บ้านมื้อนี้น่ะเอียง
เบิ่งในเล็บโคชินี่
แม่มาขอแม่มาขอสิมาตำเจาะกับเจ๊ดำในมื้อนี้นะ
อืม
จักสิได้มาบ่ได้มา
มามาเอา
อือหืออื้อหือมาอีกเลยได้
อยากให้น้องเทนน่ะ อันนี้เด้เนาะ มาเจอเย็นแบ่นปลาดำเด้ อีแพะเนี่ย บ้านสุเฮาเรียกแบ่พี่น้องเอ้ย
แล้วหรือยังว่าคือเสียงเงียบ
หืม กับกล้วยกับกล้วยกับปาก
น้อย งาไม้นะงาไม้เนี่ย ระวังมันลงมาเด้อเด้อ
งาไม่ข้างนะฮะนะ
อืม
คู่ใจเจ๊เฮา มันมันหิวแล้วบ่เฮ้ย
มึงปิดเน็ตตอนกูโทรไปหามึงตอนเขาพอนกูจะเขาเบิ่งกูบ่มีหมู่
หน้านางงาไม่ข้างนี่นะ
กูขึ้นไปส่งบัสเซิร์นทางเขาบอกบอยคนไหน
บ่กินแล้ว
เจ๊ก็เล่าบ่เฮ้ย
มึงอยู่เพื่อนมึงนะ
บ่อีเอื้อยเด้อค่ะ
เรื่อยไปอยู่เพื่อนกูแล้ว
เฮ้ย
หืม
ไปนั่งนะปลาเผานะฮะ
เออจังหน่อยกูเลยจังสิขึ้นค่ะถึงความเขาบอกบอยเขาจะดำ
หาเขาปลาเขา
อืม พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็เข้าไปสิตำจอกับเจ๊ดำกับหมดจอมันเด้อ
อืม
อืม
จะดำไปซองบ่
อืม
ไปสิไปกินน้ำแม่บักเทนมันนี่นะ
แม่เพนได้ซองซองมาแม่นติ
ไปส่งแล้วห้องอีแม่เมื่อวาน
เอ้าข้าวตามไปส่งพ่อแม่
เอ้าอันนั้นก็ส่งพอบ้านได้ ส่งกันในบ้านเขาอ่ะ มันมีซองกับมากินน้ำเฮาแหละมันนี่นะ
แห่งก็ก่ออะไรวะของหนักนะ อืม ก่อเอาแหละ ต้องใส่ปอกบอก มันจังสิบเต็ม
จัดให้เจ๊ดำมาสั่น
เข้ามาจะใส่เนี่ย
ตัดผม จัดให้เจ๊ดำนักๆเด้อว่าสั่นมา เจ๊จัดให้วันนี้ไม่ต้องห่วงค่าใช้จ่าย
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณอะไรเด้อพี่เด้อ
อะไรพี่ เดี๋ยวแล้วงานนี้ซะก่อน เดี๋ยวแล้วงานนี้ซะก่อนที่ย่อมผมให้เจดำ เอาสีทองคือเก่า
อันนี้แบบว่ามันกระทันหันแล้วเนาะ
อืมแบบมันยังคาเวียก
แบบว่ากระทันหันแบบมิแต่บักบ้านจะบักบ้านเลยมาเลือก
สีทองยังอยู่แถวข้างใกล้ๆ
อึดบ่
อืม เอามาย่อมให้มันเลย
ดีจ้อยนะ
อืม
เอาสีแดงอ่ะ
สีเก่ามันน่ะเด้อีดำมันเคยย้อมอยู่น่ะ
สีเก่า ที่มาได้กับพัวเอออดีตพัวมันคนนี้ก็มันกับหัวทองอะไร
อืม
ก็จะเอาพัว ก็จะเอามาย่อมอีก มันยอมแล้วบ่ว่าเนี่ยกลับคืนไปเอาพัวอีกเฮ้ย
ย้อมก่อนสงกรานต์นะเจ๊
อืม
อืม
มันเอาเอาผู้ใหม่นั่งว่ะ
เอาย้อมก่อนสงกรานต์
กันเอากับผู้ใหม่เลยพี่น้องผู้
อืม
ผู้
เก่านำพวก
ผู้บ้านตนาเก่า
เห็นเขาคอมเมนต์อยู่เขาฟันธงมาเรียบร้อย
ว่า
พอพามนะเนี่ยได้ก็สกลับมาหาเจดำคือเก่าฮะ
อืม
เสื้อมันปะนั่นบ่พี่น้อง
ผู้ผู้ใหม่อันผู้ใหม่ตนาเก่าบ่ยักเจ๊
พวกใหม่ชื่อเก่า
อืม
ขั้นขั้นขั้นบ่แม่นชื่อเก่านี่พี่น้องสิสิเรียกหยังเนาะ
โอ้ยสอนบองบองเลย
อ้าวพังพี่น้องพังจากปากเจ๊เด้อ
พี่น้องก็สิซอยงานเลยเนาะถ้าบ่แม่นผู้เก่า
อืมเออขอบคุณหลวงหนาเด้อ
โอ้จะค้นจังหวะนี้เนี่ยหาคน
พี่จ๋าวันนี้หนูขอสามลังจัดหนักจัดเต็มแต่ว่า
คน
มากินเองอยู่พี่
มากินเองจ้ะ
แสดงออกไป ยังสองคน
มาต่อเพื่อนเฮา
แม่นแล้วเอ้ยพี่
จะข่อยจะมอด
กับแก้มกับอะไรพร้อมอย่าให้ขาดนะน้อง
อืม
ขอบคุณมากๆนะพี่เด้อ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะลอง
มันจะมีหมูอยู่
เดี๋ยวหนูจะลองดูว่าสไอผสมสไปซ์มันจะอร่อยเหมือนพี่ว่าไหมหนูจะ เราจะลองดูกับเจสายแดงหรือว่าเจดำเนาะทีมงานเท่านั้นแหละพี่
ผมไปหนังผูกหางสีดำ ผม หืม
เจาะเขาแกะกระดิ่ง
มาหยามะ
ถ้าผัดซ่อแท้
โอ้ย
ตามยาไม้เลยพี่น้องน้องแท่นนะ
หยาหยา
แซนดี้
เอ้า น้องดำก็บอกว่าโผล่โยน
สบายดีพี่น้อง
อ้าว
อ่าสบายดีป้าลุงกับลูก
ป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ให้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ให้ละสาใส่ก่อนได้เสือนะดำมันนี่นะ
มามา มา มา มา
อื้อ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 
ตาน่ะจนชิมูนบ่ขึ้น
มันง่วงนอนมาเลยนี่หรือไง
อืม
มันง่วงมันถึงเวลามันนอนอะปกติฮะนอนมันนอนเฮานอนแต่ละมื้อละแปดโมง
แซนดี้
ประมาณเที่ยงเที่ยงมันก็ตื่นเลย
ให้มันมีอูมันเลยมานอนมานี่
แซนดี้
มีแล้วอู่เก้าอู่นอนแต่ละเทื่อ
คือบ่นอนทำไมนี่
มันบ่นอนยังมันเอาขึ้นอู่มันก็หายมันลังนอนแล้ว
อืม
แพ้อาบน้ำ
จ้าเอ๊ะอย่าบ่เป็น ปูดาเออปูดาบ่
อืม อืม
เออ แต่นอน
เอามากับตัดผม
ใต้ต้นมะม่วงพี่น้องเอ้ยเย็นสบาย
ไปเด้
ดำ ดำมันโทรศัพท์ไปสายเบาเนี่ย
อืม
เบามีอยู่ในบนนั่นนะเอาสายทำไม
ย่านนี่เยี่ยงต่อทั่วแล้วนะ
อืม
ว้าสีเป็นหวานเลือดออก
ไล่ตีกันสนั่น
เอาซองปล่อยมาว่าผมเจดำแบบ
ใจสิไปเฮ็ดบัตรมื้อใด
เออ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 
ปลายมันสีทองแล้วกัน
ใจไปเฮ็ดบัตรมื้อใด
เออ
มูลจันทร์
ทางงานข้างหัวเอาทางนางหัวมันก็สีม่วง เอาแบบซองสีเลย
กำลังปรึกษาเรื่องสิยอมผมให้เจดำจัดเจดำแต่งตัวสวยๆ
เออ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  เออ
น้องแทนมาให้ไอ้ปู่เร็วๆ แทนได้
ไปให้กระหยอดลงหยอดลงนะสู่โอ้ย
แทนนี่ แทนมาพี่ มาให้ปู่เร็วๆลูก
อ่า ไปหาปู่ฮิบแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไปไป ไวๆมาให้ปู่เร็วๆ
บ่ได้ยายืดห่างเลยเก้าโลคือเก่าได้ยา
กาโลบ่
มาไว้ลูก
เออ
โอ้แต่เพื่อโอ้กูอยากมันหักเด้มาพี่ลูกเร็วๆมาพี่
เมื่อบ้านก็เก้าโล นี่ก็เก้าโลนี่ก็ได้ เก้าโล
หาปู่ฮิบแล้ว หาเอียงไปใส่ ไปใส่
มีแต่ฮือกับฮือมีแต่ยางผู้ผู้ผู้ไปแล้วผู้ผู้ผู้
ไปเอามาไปเอามาในหมดแดงกัดขามาอีก
ผู้ผู้ ผู้ มันสิอยู่ซื่อๆติ
สิเหตุสองแบบคืออีจอยนะให้ผมนะ
ว่าสีเมากับอีเจ้ดำ
อืม
เสือกอีจอยมาแดกเอาแดกเอาระเบิด
อืมอืม
เบิดแล้วกันนี้ปลากู
อีจอน่ะลิ้นเอา
น้องแทนน้อย
ลิ้นเอาลิ้นเอาลิ้นเอา
จับจุดจับจุดจับปลา
เหลือขวดชุดท้าย
มันไปปะไง
หอบเข้าข้างสนามเลย
นี่นี่นี่มึมมึมมึม
เออ
มึมมึมมึม
บู
มึมมึมมึม
๊ยตะกี้นะไพ่บอกเอากูเอาอะไรได้เฮ้ยกูเปิดอะไรได้เฮ้ย
มึมมึมมึม
ไพ่บอกเปิดกูเปิดอะไรได้เฮ้ย
มือก่อนนะพี่น้องเอ้ยล่างหนึ่งนะเบิดได้สองคู่เบิ่งบากบ้านนะ
อืม
มันเมื่อวานคู่แรกบ่ทันไรได้ เบียร์เบิดเลย อีจอยนะกระดกเอากระดกเอา
พูดพูดโจ
เหลือขวดสุดท้ายเพราะว่าไปอยู่ขอบสนามเลยบาทนี่
บ่ได้เอาหยังจ้า
ไปดูเองค่ะมันนะ <laughs>
ถามว่าเธอเอาหยังเฮ้ยบ่ได้เอาหยังจ้า
เออ
ได้ยังเลย
เก้านาทีก็พอเด้อ
อืม
นางนางบ่มีเงินซื้อว่าซั่นนาง
โอ้ไปให้ปูอุ้มเลยแทนหน่อยเฮา เออ แบ้
โอ้ยมันอยากกินหมากฝรั่ง
กินมาได้หรอกลูกมันติดคอ
กินบ่ได้
เปิดยี่รถดำมักฝรั่งนะลูกสองลูก เบิดมันนี่แหละมักฝรั่งกูนะ
จะซื้อมายังยัง
กระปุกละร้อย
จะซื้อมายัง
ซื้อมากิน
อ้าวก็ซื้อมากินก็ต้องกินแต่ว่า
ย่านี่เจ๊ดำปากเหม็นยังไม่ได้ผู้บ่าวก็เลยซื้อมักฝรั่งกระปุกหนึ่งมาเลยมานี่
เออแถมเอ็มร้อยห้าสิบ
ให้ไปว่าหาซิบขวดหนึ่งพี่น้องเอ้ย มักฝรั่งอันตานกแก้วเด้พี่น้อง
มาฟังกันไปยังลูก
นี่พี่น้องแบบนี้แหละตานกแก้วสมัยก่อนนะ กระปุกละร้อย ลาอะไรพี่น้องอย่าดีแห้งเพื่อสกูสุกคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีร้อยร้อยบายบาย
ฮะ มันแบบคนมันเนี้ย